อันนี้เป็นแนวข้อสอบเข้าม.1 เนาะวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ข้อสอบสอบเข้าส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณ 40-50 ข้อนะคะ ปัจจุบันก็ชอบเป็นประมาณ 50 ข้อเป็นหลักนะ หนักข้อแรกค่ะ Susan is a จุดๆ runner จริงๆ ตรงนี้ต้องเป็นจุด full stop นะ อันนี้เดี๋ยวแก้ให้หน่อยนิดนึงนะคะ อันนี้ควรจะเป็นจุด full stop นะ อันนี้ก็ควรจะเป็น she พิมพ์ใหญ่ แก้ให้หน่อยนะ ควรจะขึ้นเป็นประโยคใหม่เนาะ Susan is a จุดๆ runner แล้วอีกประโยคนึงต่อมาเขาบอกว่า she runs จุดจุดจุดโอเค แต่ละข้อเป็น quick ใช่ไหมแปลว่าเร็วใช่ไหมคะ กับ quickly อย่างรวดเร็ว ข้างหน้าตรงนี้มาขยายอะไรคะที่หายไป
อืมน่าจะ quick เหรอครับ
อันนี้หมายถึงอันนี้น่าจะมาขยายอะไรคะ
Runner ครับ
runner เนาะซูซานเป็นนักวิ่งใช่ไหมนักวิ่ง นักวิ่งเป็นอะไรคะ
พูดเป็นคำนาม
คำนามเนาะนักวิ่งเป็นคำนาม
ใช้ adjective
ก็ต้องใช้ adjective ส่วนข้างหลัง เธอวิ่งจุดจุดจุดก็น่าจะมาขยาย
run
run เนาะวิ่ง ซึ่งวิ่งเป็น
verb
verb ก็ต้องใช้
ต้อง verb
adverb เพราะงั้นตอบข้ออะไรคะ
ข้อสองค่ะ
ข้อ 3 ถูกต้องค่ะ ข้างหน้าก็ใช้เป็น quick เนาะข้างหลังก็เป็น quickly นะคะเป็น adverb ไป แค่นี้เองเนาะซูซานเป็นนักวิ่งที่เร็ว เธอวิ่งอย่างรวดเร็วนั่นเองนะเนี่ยชอบออกข้อสอบประมาณนี้แหละนะ ข้อ 2 ค่ะ his handwriting handwriting แปลว่าลายมือนะคะ His handwriting is จุดจุดจุดลายมือของเขาจุดจุดจุดแล้วก็ he always writes จุดจุดจุดเขาเขียนอะไรไม่รู้เสมอ โอเค ลายมือเป็นอะไรคะ
เอ่อ
คำนาม ลายมือเป็นคำนาม ขยายคำนามก็ต้องเป็นอะไรคะ
adjective
adjective ส่วนข้างหลังเขาเขียน ก็น่าจะขยายเขียนเนาะเขียนเป็นอะไรคะ
เฉย ครับ
write เขียนเป็น
กริยา
กริยาเนาะเป็น verb เพราะงั้นก็ต้องใช้เป็นอะไรคะ
adverb ครับ
adverb ดีมาก โอเค ก็ต้องเป็น adverb ตรงนี้ เพราะงั้นตอบข้อไหนคะที่ข้างหน้าเป็น
ครับ ข้อสอง
adjective ข้างหลังเป็น adverb
ข้อสองครับ
ถูกต้องข้อ 2 นะคะ good เป็น adjective ส่วน adverb เราเปลี่ยนรูปเป็น well เนาะ well hard fast late สี่ตัวนี้เป็น adverb ที่ไม่ได้ลงท้ายด้วย ly ก็เป็นลายมือของเขาดีมาก เขาเขียนอย่างดีเสมอนะคะ โอเค ต่อไปข้อ 3 ค่ะ
Let
Let's จุดจุดจุด this book together. Let's เป็นประโยคที่ขึ้นต้นเพื่อเอาไว้ใช้เชิญชวนนะคะ
ผมว่าต้อง reading ครับ
Let's เอาไว้ชวนเนาะแปลว่ากันเถอะนะคะ เคยได้ยินคำว่า let's go ไหม
ครับ
Let's go ไปกันเถอะใช่ปะ Let's go go เคยได้ยิน let's going ไหม ไม่มีปะ Let's go จำไว้ let's go go เป็นกริยาช่องอะไรคะ
ช่องสอง
ช่อง go go ธรรมดาเนี่ย go เป็นช่องดั้งเดิมค่ะ คล้ายๆกับช่องหนึ่งก็คือช่องดั้งเดิมนะคะ แต่ช่องดั้งเดิมก็คือจะเป็นกริยาช่องที่แบบมายังไงก็มาอย่างนั้นอะ go ก็ go ไม่มี go เติม s es ไม่เติม ing ไม่เติม ed ไม่เปลี่ยนรูป ไม่ทำอะไรเลย เขาเรียกว่ากริยาช่องดั้งเดิมเนาะ verb ช่องดั้งเดิม ซึ่งจะคล้ายๆกับ verb ช่องหนึ่งนะคะ
ตอบหนึ่ง
เพราะงั้นตอบหนึ่งนะคะ ก็เป็น read ธรรมดานะคะ เป็น read แบบ verb ช่องดั้งเดิม ก็คือ read ดั้งเดิมแบบธรรมดา โอเคจำไว้นะคะ let's จะตามหลังด้วย verb ดั้งเดิมค่ะเขียนไปเนาะ let's บวก verb ดั้งเดิมค่ะ Let's read this book together อ่านหนังสือเล่มนี้กันเถอะนะอ่านหนังสือเล่มนี้ด้วยกันเถอะ
น่าจะมีหลายคนก็เลยตอบหนึ่งนี่แหละครับ
ค่ะไม่เกี่ยวค่ะ let's จะต้องตามด้วย verb ดั้งเดิมเสมอ
ไม่ครับถ้ามีคนเดียวก็ต้องเติม s เหรอครับ
ใช่ค่ะ ถ้าประธานเป็นเอกพจน์กริยาต้องเติม s ใช่ไหมคะแก้ม แล้ว
แสดงว่านี้มีหลายคนก็เลยเติมไม่เติม s
ข้อ3อ่ะเหรอ
ครับ
ไม่เกี่ยวค่ะ
ไม่มี
เพราะอันนี้เป็นเรื่องของ let's
อ๋อ
อันนี้เป็นเรื่องของ let's ถ้าขึ้นต้นด้วย let's แบบนี้ต้องตามด้วย verb ช่องดั้งเดิม ไม่ว่าประธานจะมีกี่คน
ก็ต้องไม่เติม s
ถ้าเป็น let's ใช่ ต้องไม่เติม s
ครับ
เพราะ verb ช่องดั้งเดิมห้ามเติมอะไรทั้งสิ้น เพราะชื่อมันบอกอยู่ว่าดั้งเดิมนะ ต่อไป ข้อ 4 Mr. Potter can't จุดจุด Thai but he can จุดจุดจุด English อ่ะจำไว้นะคะ can หรือ could เนาะจดไว้ข้างๆแล้วกัน can หรือ could ที่แปลว่าอะไรคะ can กับ could แปลว่า
สามารถ
สามารถต้องตามหลังด้วย verb ช่องดั้งเดิมเหมือนกันค่ะ เหมือน let's เลย can กับ could ต้องตามหลังด้วย verb ช่องดั้งเดิมเหมือนกัน เพราะงั้นตรงนี้ที่หายไปข้างหน้าก็เป็น can't ตรงนี้ก็เป็น can ก็คือมันก็ can ทั้งคู่นะ แค่อันนึงปฏิเสธ อันนึงบอกเล่าเท่านั้นเอง ก็ต้องตามหลังด้วย verb แบบดั้งเดิมธรรมดา ตอบข้ออะไรคะ
ข้อสี่
ข้อ 4 นะคะ speak ธรรมดาเนี่ยแหละ ก็คือ Mr. Potter can't speak Thai Mr. Potter ไม่สามารถพูดไทยได้เนาะ แต่เขาสามารถพูดอังกฤษได้ เพราะเขาเป็นคนอังกฤษนะคะ ไป ข้อ 5 ค่ะ Will you go to Australia แล้วก็เป็นประโยคคำถามเนาะ
อืม
อ่ะ will ใช่ปะแสดงว่าถามเรื่องแบบไหนคะ
อยู่ช่องอะไร เออ
will แปลว่าอะไร
ไม่รู้ครับไปไหมไม่ใช่
Will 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 แปลว่าจะถูกต้องค่ะแก้ว will แปลว่าจะแสดงว่าถามเรื่องใน
จะยังไม่ได้เกิดขึ้นครับ
ถามเรื่องในอนาคตนั่นเองว่างั้นต้องเป็นข้อไหนคะอนาคต
Next year
next year ถูกต้องข้อ3 next year ปีหน้าเนาะเพราะข้อที่เหลือมันเป็นแบบ last year ปีที่แล้วเนาะอดีต
แล้วสี่อะครับ
a year ago ปีที่แล้วก็อดีต recently ล่าสุดนะคะ เมื่อไม่นานมานี้ recently แปลว่าล่าสุด หรือไม่นานมานี้ ซึ่งมันก็ยังอดีตอยู่ดี แสดงว่ามันผ่านมาแล้วแต่ผ่านไม่นานเท่านั้นเองนะคะ ก็เป็น next year เนาะปีหน้านะคะ ก็คือ Will you go to Australia next year? คุณจะไปออสเตรเลียปีหน้าไหม นั่นเองนะคะ
อืม
ต่อไปข้อที่ 6 ค่ะ Where is Joe playing? อ่ะเขาถาม Where is Joe playing ใช่ไหมคะ Is playing verb to be ตามหลังด้วย verb ing แสดงว่าเป็น present continuous เนาะกำลังเกิดขึ้นณ ตอนนี้แสดงว่าต้องถามด้วยเลยคะตรงนี้ที่หายไป
Now.
Now ถูกต้อง ต่อไปค่ะ ข้อที่ 7 Did Tom go to พัทยาจุดๆๆแล้วก็ question mark อ่ะเขาถามด้วยการใช้ did ใช่ปะแสดงว่าถามเรื่องแบบไหนคะ did
อดีต
อดีตเนาะแสดงว่าคำที่หายไปก็คือ
Last week.
last week ต้องสัปดาห์ที่แล้วนี่เนาะถามเรื่องอดีต past simple tense เลย จะเป็น Did Tom go to พัทยา last week? ทอมได้ไปพัทยาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหรือเปล่า ต่อไปข้อที่ 8 ค่ะ Does your father จุดจุดจุด run in the morning? อ่ะประโยคคำถามใช้ does ใช่ไหมคราวนี้เอาใช้ does ถามแสดงว่าถามเรื่องแบบไหนคะ ดู does เนี่ย
ทั่วไป
เรื่องทั่วไปเนาะในชีวิตประจำวัน ดังนั้นก็ต้องถามด้วยคำว่าอะไรคะ
Always.
Always เนาะเสมอนี่ใช้กับเรื่องทั่วไป present simple Does your father always run in the morning? พ่อของคุณ วิ่งทุกเช้าเสมอไหมนะวิ่งในตอนเช้าเสมอเลยไหม ต่อไปค่ะ ข้อที่ 9 They always have จุดจุดจุด breakfast at home โอเค breakfast เนาะพวกเขากินอาหารเช้าที่บ้านเสมอเลย อันนี้ต้องมีอะไรอยู่ข้างหน้าคะ breakfast มีหรือไม่มีดี
ไม่มี
ไม่ต้องมีนะคะ เพราะ breakfast อาหารเช้า ไม่ต้องมี a an the อะไรนำหน้านะคะ ต่อไปข้อ10 I don't have จุดจุดจุด salt please give me จุดจุดจุดหาประโยคข้างหน้า don't เป็นประโยคอะไรคะ don't
ปฏิเสธ
ประโยคปฏิเสธต้องใช้อะไรนำหน้าคะตรงนี้นำหน้า salt
Any
any เนาะงั้นไม่2ก็3นะ I don't have any salt ฉันไม่มีเกลือเลย please give me จุดจุดจุดคราวนี้ประโยคข้างหลัง please เป็นประโยคอะไรคะ
ขอร้อง
ขอร้องประโยคขอร้องต้องใช้อะไรคะ
สั่ง
some งั้นก็ตอบข้อ3เลย ดีมาก เป็นฉันไม่มีเกลือเลยกรุณาเอาให้ฉันหน่อย ไปข้อที่11ค่ะ Bob's shoes รองเท้าของ Bob นั่นเองเนาะ apostrophe อันนี้แสดงความเป็น
เจ้าของ
เจ้าของเนาะ รองเท้าของ Bob are จุดจุดจุด than จุดจุดจุดโอเครองเท้าของ Bob มันอะไรไม่รู้ค่ะจุดจุดจุดคราวนี้เห็น than ใช่ไหม than แสดงว่าเป็นอะไรคะ
ขั้นกว่า
เปรียบเทียบขั้นกว่าเนาะ than เปรียบเทียบขั้นกว่า เพราะงั้นอันไหนเปรียบเทียบขั้นกว่าได้ถูกต้องคะ ก็ต้องเป็น bigger ใช่ไหม
เกอร์
เติม er เข้าไป bigger เพราะถ้า biggest อันนี้เปรียบเทียบขั้นสูงสุดแล้ว bigger than yours หรือ your ตัวนี้ดีคะ แสดงความเป็นเจ้าของของคุณอันไหนถูกต้อง
Yours.
yours แบบมี s เนาะเพราะว่าในโจทย์ไม่มีอะไรคะ ไม่มีอะไรตามหลัง
ไม่มีคำนาม
เพราะว่าในโจทย์ไม่มีคำนามตามหลังก็เลยต้องใช้ yours แบบมี s เนาะ มีนามไม่มี s มี s ไม่มีนามเนาะ ก็ตอบข้อ3ไป มีนามก็จะไม่มี s แบบนี้แต่อันนี้ต้องตอบแบบมี s เพราะว่าในโจทย์ไม่มีนามมานะคะ12 Paris is จุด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 โอเค Paris เป็นเมืองหลวงของประเทศฝรั่งเศสใช่ไหมคะ ก็ต้องใช้เป็นอะไรคะ Paris is in France นั่นเองนะคะ Paris is in France France คือประเทศเนาะ France คือประเทศ ประเทศอะไรคะฝรั่งเศส France ประเทศฝรั่งเศสเนาะแต่ French ตัวนี้ French คืออะไรคะ French คือคนเนาะ French หมายถึงคนฝรั่งเศส หรืออาจจะหมายถึงภาษาฝรั่งเศสก็ได้ หรืออาจจะหมายถึงอาหารก็ได้ ฝรั่งเศส อะไรที่เกี่ยวกับฝรั่งเศสก็จะใช้ French นะคะ แต่ถ้าพูดถึงประเทศเลยเป็นตัวประเทศฝรั่งเศสเขาจะใช้คำว่า France นะคะ โอเค มันต้องตอบข้อหนึ่งเนาะ Paris is in France. Paris อยู่ในประเทศฝรั่งเศสนะคะ ประเทศใหญ่ระดับเมืองขึ้นไป ประเทศใหญ่กว่าเมืองเหนือใช่ปะใหญ่กว่าเมืองขึ้นไปต้องใช้
In.
in นะคะแต่ถ้าเล็กกว่าเมืองต้องใช้
At.
at เนาะจะเลยตอบข้อหนึ่งนะคะ โอเค ต่อไป 13 There are จุดจุดจุด boys in that room, but จุดจุดจุด aren't my students. โอเค อันนี้ตอบอะไรดีคะ There are จุดจุดจุด boys in that room อันนี้เป็นประโยคอะไรคะ บอกเล่า ปฏิเสธหรือคำถาม
อืม
ประโยคข้างหน้า
บอกเล่า
บอกเล่าธรรมดาเนาะ มันต้องใช้อะไรคะ some หรือ any
Any.
นะประโยคบอกเล่าลูกไม่ใช่ประโยคปฏิเสธ
Some.
some เออประโยคบอกเล่าใช้ some นะคะ ไม่สามก็สี่เนาะ There are some boys in that room. มีเด็กผู้ชายบางคนอยู่ในห้องนั้น But แต่อะไรคะ ข้างหลังต้องใช้เป็น he หรือ they?
They.
They เนาะเพราะพูดถึงเด็กผู้ชายหลายคนเติม s ก็ต้องใช้ they ตอบข้อสี่เลย But they aren't my students. แต่พวกเขาไม่ใช่นักเรียนของฉัน เนาะมีพวกเด็กผู้ชายในห้อง แต่พวกเขาไม่ใช่นักเรียนของฉัน เป็นนักเรียนใครก็ไม่รู้นะคะ ไป 14จุดจุดจุด Have you been in France? France เมื่อกี้บอกไปแล้ว แปลว่าอะไรนะคะ France
คน
นะนั่นมัน French นี่ France ดูตัวสะกดดีๆค่ะ
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสนะคะ FRANCE ประเทศฝรั่งเศส France โอเค อันนี้คุณจะถามว่าอะไรคะ Have you been ใช่ไหม Have ตามด้วย verb ช่องที่ 3 เป็น present perfect ใช่ไหมคะ ใช้กับเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตจนถึงปัจจุบัน ก็ต้องถาม how long นะคะ นานแค่ไหนแล้วเนาะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย ที่คุณอยู่ในประเทศฝรั่งเศสนั่นเองนะคะ เนาะว่าถามนานแค่ไหนแล้ว เป็นการถามอดีตเนาะมาจนถึงปัจจุบัน ก็ต้องใช้ present perfect นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 15 These comics belong to จุดจุดจุด ที่หายไปขาดอะไรไปคะเขามีประธานแล้ว มีกริยาแล้ว ทีนี้ก็ขาด
กรรม
กรรม ข้อไหนเป็นกรรมคะ
ข้อหนึ่งกับข้อสองเอ้ยข้อหนึ่งกับข้อสาม
ข้อ 1กับข้อ 3 นะ them. These comics belong to them. หนังสือการ์ตูนพวกนี้เป็นของ พวกเขานะคะ belong to แปลว่าเป็นของเนาะ หนังสือการ์ตูนพวกนี้เป็นของพวกเขา They are พวกมันเป็นอะไรคะ แสดงความเป็นเจ้าของถูกต้องปะแต่ว่าข้างหลังไม่มีคำนามใช่ไหมคะ ไม่มีคำนามตามหลังก็ต้องใช้เป็นแบบ
แบบเติมเอส
แบบเติม s ถูกต้องข้อตอบข้อ 3 เลย บอกไปแล้วมันจะกลับกันเนาะมีนามไม่มี s มี s ไม่มีนาม นะคะ ก็ต้องใช้ their แบบมี s เพราะว่าไม่มีนามข้างหลังตรงนี้ They are theirs พวกมันเป็นของพวกเขานะคะ โอเค ต่อไปค่ะ ข้อที่ 16 Tom always จุดจุดจุด his homework Tom จุดจุดจุดการบ้านของเขาจุดจุดจุด เสมอเลยอ่ะมีคำว่า always ใช่ปะแสดงว่าเป็นเรื่องแบบไหนคะ
ทั่วไป
ทั่วไปเนาะ always เป็น keyword ของ present simple เลย always เสมอ ก็จะเป็นข้อไหนคะ
ข้อสอง
ข้อ 2 เนาะ ทอมเป็นประธานเอกพจน์คนเดียวก็ต้องใช้ does. Tom always does his homework every day ทุกๆวันเนาะเพราะ now มันใช้กับเรื่องที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้ present continuous แล้ว ต้องตอบข้อ 2 ก็เป็นทอมทำการบ้านของเขาทุกๆวันเสมอ ต่อไปค่ะ 17 40 จุดจุดจุด 28 จุดจุดจุด 12 40 คือ 40 ใช่ไหม 40 แล้วก็จุดจุดจุด 28 คือ 28 12 คือ 12 โอเค คราวนี้มีการแบบว่ามีวิชา math เข้ามาด้วยเล็กน้อยนะวิชาคณิตศาสตร์นะคะ 40 ทำอะไรกับ28แล้วคะ แล้วมันได้ 12 ลบกันถูกปะ ลบภาษาอังกฤษคือ minus นั่นเอง ก็ต้องไปข้อ 3 ก็ข้อ 4 เนาะเพราะ plus แปลว่าบวก 40 บวก 28 ได้ 12 คงไม่ใช่เนาะ มันต้องเป็น 40 ลบ 28 ต่างหากต้องเป็นลบนะคะ ต้องเป็น minus ลบ 40ลบ28 ทีนี้ข้างหลังจะใช้เป็น are หรือ is คะ อันนี้ต้องใช้เป็น is นะ
Is.
is นะคะ เพราะว่าประธานที่เป็นหน่วยตัวเลขนะคะ ถือว่าเป็นนับไม่ได้นะคะ มันไม่แค่อากาศที่เราทดอยู่ในกระดาษอะไรอย่างนี้ เนาะเป็นตัวเลขที่เราทดอยู่ในกระดาษ ไม่สามารถจับต้องมาหยิบเป็นชิ้นๆได้ นะถือเป็นเอกพจน์นะคะ 40 minus 28 is 12 40ลบ28 เท่ากับ 12 นั่นเองนะคะ 40ลบ28 เป็น 12 นะ โอเค ต่อไปข้อที่ 18 ค่ะ Ken อะไรไม่รู้อ่ะจุดจุดจุด me his watch แล้วก็จุดจุดจุด Ken อะไรคะ มีฉันแล้วก็มีนาฬิกาข้อมือของเขานะ โอเค มีอะไรบ้าง borrow แล้วก็ lend borrow แปลว่าอะไรคะ ขอยืมใช่ไหม borrow ขอยืม แต่ถ้า lend แปลว่าอะไรเนี่ย lend lend แปลว่าอะไรคะ แปลว่าให้ยืม ขอยืมกับให้ยืมไม่เหมือนกันเนาะ จะเป็น Ken ขอฉันยืมนาฬิกาของเขา หรือว่า Ken ให้ฉันยืมนาฬิกาของเขาดีคะ
ให้ฉันยืมนาฬิกา
ให้ฉันยืมนาฬิกาของเขาดีกว่าเนาะ โอเคเพราะงั้นจะเป็น lend ข้อ 3 ไม่ก็ lent ข้อ 4 ใช่ไหมคะ ทีนี้มันต่างกันตรงไหน lend ลงท้ายที่ t กับ lent ลงท้ายที่ d ถ้า lent ลงท้ายที่ t จะเป็น verb ช่องที่ 2 เนาะใช้กับเรื่องในอดีต ส่วน lent ที่ลงท้ายด้วย d dog อันนี้จะเป็น verb ช่องที่ 1 นะคะ ต่างกันแค่นี้เอง อันนึงใช้กับปัจจุบัน อีกอันนึงใช้กับอดีตนะ verb ช่อง 1 ช่อง 2 ทีนี้ข้างหลังใช้เป็นไหนดี last month หรือ this month ดีคะ
Last month.
last month ดีกว่าเนาะ ตอบข้อ 3 ดีกว่า Ken lent me his watch last month. Ken ให้ฉันยืมนาฬิกาข้อมือของเขาเดือนที่แล้วนะคะ เพราะว่าถึงแม้จะเป็น this month เดือนนี้ใช่ไหม เดือนนี้แสดงว่าให้ยืมยังอ่ะเดือนนี้ Ken ให้ฉันยืมนาฬิกาข้อมือ เดือนนี้ ก็แสดงว่าให้ยืมแล้วดิ ถึงได้พูดได้ใช่ไหม มันก็ควรจะเป็นตัว t เพราะงั้นก็ผิดอยู่ดีนะคะ ก็ต้องตอบข้อ 3 เพราะยังไง last month หรือ this month ก็อดีตทั้งคู่ ถ้ามันเป็นอดีตทั้งคู่ก็ต้องใช้ verb ช่องที่2สินะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 19 มีพีทกับ Grace คุยกันนะคะ พีทถามว่าอะไรไม่รู้จุดจุดจุด is this compass compass แปลว่าเข็มทิศนะคะ เข็มทิศ ถามอะไรไม่รู้เกี่ยวกับเข็มทิศเนี้ย Grace ตอบมาว่า 550 บาท 550 บาท เขาตอบมาว่า 550 บาทแสดงต้องถามว่าอะไรคะ ถามราคาถูกปะถามราคาต้องใช้อะไรคะ how อะไร
How much
how much นะคะ ถามราคาต้องใช้ how much ไม่หนึ่งก็สอง ทีนี้ต้องตอบว่าอะไรคะ
Is it?
It is นั่นเองนะคะ How much is this compass? Is 550 บาท มันราคาเท่าไหร่อ่ะเนาะเข็มทิศนี้ราคาเท่าไหร่ เกรซก็จะตอบว่ามัน 550 บาทนะคะ ถามว่าทำไมข้อหนึ่งตอบไม่ได้ทั้งที่ it cost cost ก็แปลว่ามีราคาถูกปะเป็นกริยา แต่ทำไมไม่ตอบข้อหนึ่งเพราะว่า เขาถามด้วย present simple ก็ต้องตอบด้วย present simple ประธานเป็น it cost ก็ต้องเติมอะไรคะ ประธานเป็นเอกพจน์กริยาต้องเติม
S.
S ถูกต้อง ข้อนี้ขาด s ค่ะ ก็เลย ผิดนั่นเอง ก็เลยตอบข้อหนึ่งไม่ได้ ข้อหนึ่งมันไม่มี s มาให้อย่างเงี้ย โอเค ต่อไปค่ะ20 I อะไรไม่รู้ จุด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  at home tomorrow อันนี้ตอบอะไรดี
ตอบ
ฉัน tomorrow แสดงว่าใช้กับเรื่องแบบไหนคะ
อนาคต
อนาคตเนาะพรุ่งนี้ นะคะ อันนี้ต้องตอบเป็น I shall be นะคะ at home tomorrow นะคะ Will กับ shall แปลว่าจะทั้งคู่ใช่ไหมคะ shall สามารถใช้แทน will ได้ถูกปะ เพราะแปลว่าจะทั้งคู่เลยนะคะ ทีนี้หลังคำว่าจะ จะต้องตามหลังด้วยกริยาช่อง อะไรคะกริยาช่อง ดั้งเดิมเนาะเป็น verb infinitive ช่องดั้งเดิม กริยาช่องดั้งเดิมของ verb to be ก็คือ be
B.
เนาะมีแค่ตัวเดียวตามชื่อเลย ช่องดั้งเดิมของ verb to be ก็คือ be นั้นต้องตอบข้อ 3 นะคะ I shall be ฉันจะอยู่ at home ที่บ้าน tomorrow พรุ่งนี้ เนาะข้อ 1 ผิดเพราะว่า am เนาะต้องเปลี่ยนเป็น be ถ้า I will be ถึงจะถูกไม่ใช่ I will am นะคะว่า is am are verb ช่องที่ 1 ไม่ใช่ verb infinitive นะไม่ใช่ verb ช่องดั้งเดิม มันต้องตอบ be เนาะ verb infinitive ของ verb to be คือ be อะ verb ช่องดั้งเดิม เห็นปะ verb ช่องดั้งเดิมกับ verb ช่องหนึ่งไม่เหมือนกันเนาะช่องดั้งเดิมของ verb to be ก็คือ be แต่ถ้า verb to be ช่องหนึ่งจะเป็น is am are นะไป 21 ค่ะ